ตำนานการก่อกำเนิดเพชรนาคา นับย้อนหลังนานแสนนานไปในสมัยพุทธกาลแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสโป พระพุทธเจ้าพระองค์ที่สามซึ่งได้ลงมาตรัสรู้พระโพธิญาณเพื่อรื้อขนสัตว์ข้ามห้วงวัฏสงสารในมหาภัทรกัปนี้ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนกึกก้องไปทั่วหมื่นโลกธาตุอนันตจักรวาลด้วยพระบารมีแห่งพระโพธิญาณองค์มหาพระโพธิสัตว์เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์บังเกิดฝนโบกขพรรษาตกลงมาใครใคร่เปียกก็จะเปียกใครใคร่ไม่เปียกก็จะไม่เปียกด้วยพระบุญญาธิการแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ตกลงมาสู่พื้นพระสุธาบางส่วนได้ประมวลรวมตัวธาตุดึงดูดธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟจนบังเกิดก่อกำเนิดเป็นเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงธาตุกายสิทธิ์ขึ้นมาเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงมีรัศมีสว่างไสวเปล่งประกายรัศมีถึงเจ็ดสีส่องสว่างไปทั่วทั้งกลางวันและกลางคืนนับเป็นเวลา7 วัน 7 คืนรัศมีแห่งเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนี้ส่องสว่างครอบคลุมจนถึงนครใต้บาดาลทำให้เกิดแสงสว่างเป็นรัศมี7ประการกลบรัศมีแสงสว่างอัญมณีพลอยอันมีค่าต่างๆที่อยู่ใต้นครบาดาลทั้งหมดจนเกิดความแตกตื่นโกลาหลไปทั่วทั้งนครบาดาลจนเหล่านาคีนาคาผู้ที่มีฤทธิ์ต่างหาเหตุผลต่างๆนานาถึงเหตุการณ์อันอัศจรรย์ใจนี้ทำให้กษัตริย์ผู้ครองเมืองบาดาลทั้ง7เมืองนามว่าพญานาคสุนันโท กษัตริย์ผู้เป็นใหญ่ผู้ครองนครบาดาลที่มีเหล่าบริวารนาคีนาคาผู้มีฤทธิ์อำนาจกำลังแห่งตนมากมายนับไม่ถ้วนได้ใช้กำลังบุญญาฤทธิ์ของตนอธิษฐานขอให้รู้ถึงสาเหตุของปรากฏการณ์อันอัศจรรย์ใจในครั้งนี้ ด้วยเหตุของกำลังบุญญาฤทธิ์ที่ได้สั่งสมมานานในสมัยอดีตที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาและได้บวชเรียนเป็นพระภิกษุสาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตกาลซึ่งได้ตั้งจิตอธิษฐานจะขอทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก่อนที่จะละทิ้งสังขารตายลง ด้วยเหตุนี้เองทำให้ล่วงรู้ถึงการกำเนิดแห่งเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ด้วยอำนาจของผลบุญบารมีแห่งพระโพธิญาณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และรู้ถึงหน้าที่ของตนเองที่ได้อธิษฐานเอาไว้ พญานาคสุนันโทผู้เป็นใหญ่ ได้แสดงฤทธิ์อำนาจ แทรกแผ่นดินขึ้นมาพร้อมกับเหล่าบริวารทั้งหลาย ขึ้นมาบนพื้นปฐพี มาดูต้นเหตุอัศจรรย์ อันที่ทำให้เกิดความอัศจรรย์ไปทั่วทั้งพื้นพิภพใต้บาดาลของท่าน พญานาคสุนันโทได้มีคำสั่งให้เหล่าบริวารทั้งหลาย ต่างแสดงฤทธานุภาพ อัญเชิญไปเก็บรักษา เพื่อประโยชน์ต่อพุทธศาสนาสืบต่อไป เหล่านาคีนาคาทั้งหลาย ต่างก็อัญเชิญไปเก็บตามถ้ำตามภูเขาหมวดหมู่ที่ตนสิงสถิตพักอาศัยอยู่ ส่วนหนึ่งก็ได้นำดินสีต่างๆมาห่อหุ้มเพชรนาคา หรือเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเอาไว้ เพื่อให้รอดพ้นจากสายตาหรือน้ำมือของพวกมนุษย์จิตใจคิดคดไม่อยู่ในศีลในธรรม หรือจากเหล่าเทพพรหมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เห็นเป็นเพียงก้อนดินก้อนหินธรรมดา อีกกลุ่มหนึ่งได้นำไปเก็บไว้ในถ้ำที่ลึกลับที่ยากที่จะเข้าไป ได้นำไปประดิษฐานเอาไว้ในแอ่งน้ำต่างๆ ภายในแต่ละถ้ำที่เห็นสมควร พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานบดบังรัศมีแห่งแก้วนี้ จนกว่าจะถึงเวลาที่จะต้องนำมาทำประโยชน์ต่อพุทธศาสนาสืบต่อไป